สวัสดีครับ กับผมนายพงศธร เสนอินทร์ รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์สามห้า รายวิชาหลักสังคมวิทยา ผู้สอน ดอกเตอร์กฤษณะทองแก้ว วันนี้กระผมก็จะมาพูดในความรู้สึกที่ได้เรียนในรายวิชานี้ครับ ครับสำหรับจดหมายนะครับ ในรายวิชานี้นะครับ ก็ผมบอกก่อนว่าเมื่อก่อนก็ได้อยู่บ้านเดียวกันนะครับ เมื่อ อ่า มหกนะครับ แต่เมื่อขึ้นปีหนึ่งนะครับ กระผมก็ต้องย้ายมาอยู่ในต่างจังหวัดคนเดียวนะครับ อ่า มาอยู่หอคนเดียว ไม่มีญาติที่นี่เลยนะครับ อ่า ความรู้สึกแรกที่ได้เขียนก็เขียนทั้งน้ำตานะครับ ว่าแบบเขียนทั้งความสุขความทุกข์ เขียนทั้งเรื่องราวต่างๆที่เจอนะครับ ปกตินะครับ กับผมกับครอบครัวก็ได้โทรคุยกันอยู่บ่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้รู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึก อ่า ยังไงก็ตามนะครับ แบบก็ได้กลับบ้านอยู่บ้างครับ แต่เป็นการเขียนตั้งแต่เรียนมาไม่เคยเขียนจดหมายถึงใครเลยนะครับ แล้วก็คือนอกจากฉบับนี้เป็นฉบับแรกนะครับ ที่เขียนจดหมายและได้ส่งจริงนะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันก็ดีนะครับ เราได้ฝึกในการเขียนจดหมาย เขียนหัดลายมือ การเขียนความรู้สึกว่าเราควรเขียนยังไงถึงครอบครัว การใช้ภาษาอะไรแบบนี้นะครับ อ่า สำหรับผม ผมว่าการเขียนจดหมายในครั้งนี้นะครับ ทำให้คุณย่ารู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็แบบเป็นห่วงผมในบางเรื่องนะครับ การเขียนจด จดหมายในครั้งนี้นะครับ ก็ผมก็ได้เขียนไปทั้งความรู้สึกแล้วนะครับ แล้วก็เขียนไปทั้งความทุกข์ความสุขเรื่องราวต่างๆนะครับ เมื่อคุณย่าได้อ่านนะครับ คุณย่าก็ได้ตอบกลับมา คุณย่าก็บอกกับกับผมว่าให้กับผม อ่า ตั้งใจเรียน ดูแลสุขภาพตัวเอง ใช้คำว่าอดทนให้มากๆ เพราะกับผมมาอยู่ที่นี่คนเดียว ไม่มีใครคอยช่วยเหลือเหมือนย่าครั้งที่เมื่ออยู่บ้านนะครับ กับผมต้องทำเองทุกอย่าง ก็รู้สึกว่าที่มาถึงจุดๆนี้ได้ก็เพราะตัวเองผลักดันด้วยนะครับ แล้วก็ที่ทำทุกวันนี้ก็น่าจะเพื่อครอบครัวและตัวเองด้วย เพราะว่าสิ่งที่มาเรียนในตอนนี้นะครับ รู้สึกว่ามัน มันมาถูกทาง และ อ่ จดหมายที่ได้ส่งไปนะครับ ก็ อยากจะให้เก็บไว้เป็นที่ระลึกของคุณย่านะครับ แล้วก็ ที่คุณย่าได้เขียนกลับมาก็จะนำไปปรับ แล้วก็ จะทำให้เต็มที่ ที่จะทำได้ครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของมหาลัยนะครับ ใน รายวิชานี้นะครับ การเรียนต่างมหาลัยเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมคือเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่ แล้วก็ มีความรู้สึกแบบ แปลกๆ แล้วก็ มันเหมือนกับว่าการที่ได้ไปเรียนโดยที่ ไม่มีข้อมูลหรือว่า ไม่มีใบส่งตัวอะไรแบบนี้เลย คือเป็นการที่เหมือน ท้าทายอย่างหนึ่งนะครับ เพราะรู้สึกว่า อ่า การต้องไปติดต่อ อ่า อาจารย์ต่างมหาลัย ต้องติดต่อยังไง อาจารย์จะให้ไปไหม แล้วเราจะได้เรียนตอนไหน แล้วเราจะเจอเพื่อนๆแบบไหน บางคนก็อาจจะ ไป ไกลๆ แต่ของกับผมไม่ได้ไปไกลนะครับ เพราะว่า ติดงานกลุ่มครับ ก็เลยได้ไปแค่ อ่า มหาลัยใกล้ๆเพื่อนบ้านเรานะครับ สำหรับผมนะครับ การได้เรียนของ ต่างมหาลัยนะครับ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าการสอนอาจจะไม่เหมือนกับของเรา แล้วแต่บางของอาจารย์ด้วยครับ แต่ ผมรู้สึกว่าการได้เรียนกับอาจารย์ท่านนี้นะครับ อ่า เป็นอะไรที่รู้สึกว่าสนุก แล้วก็อาจารย์เป็นกันเองมากเลยครับ ตอนที่ผมได้ติดต่อไปนะครับ กับผมไม่ได้เป็นคนติดต่อนะครับ แต่มี เพื่อนในสาขาเดียวกันติดต่อไปนะครับ กับผมก็เลยขอติดไปด้วยครับ แต่กับผม ได้เรียนจากหลายๆวิชาในมหาลัยของตัวเองนะครับ รู้สึกว่าวิชาของ อาจารย์ท่านนี้ก็เป็นภาษาจีนนะครับ เหมือนปกติกับผมก็ไม่ได้เรียนจีนนะครับ กับผมเรียนไทยสังคมมาก็รู้สึกว่าแปลกใหม่ดีนะครับ ก็ อ่า มีความ อ่า ได้รู้ว่า อักษรจีนอันนี้อ่านว่ายังไง หรือว่าเป็นยังไง แล้วก็ได้มีเพื่อนๆตอบกันแบบสนุกสนานเลยนะครับ เพื่อนๆก็เป็นกันเองมากเลยครับ อ่า กับผมก็ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนว่าเรียนเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม หรือว่า อ่า เรียนยากหรือเปล่า เพื่อนก็บอกว่าก็สนุกมาก เพื่อนก็ชอบในสายนี้ ก็ที่มาเรียนก็ชอบในสายนั้นอยู่แล้ว ก็ ก็เลย อ่า ได้เพื่อนๆใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยครับ แล้วก็ดีใจที่ได้ไปเรียนกับเพื่อนๆในคาบครับ ครับ สำหรับถ่ายรูปกับครอบครัวนะครับ อ่า กับผมนะครับ บอกก่อนว่าไม่ได้อยู่กับ อ่า คุณพ่อคุณแม่นะครับ กับผมก็ได้อยู่กับคุณปู่คุณย่ามาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยนะครับ <laughs> ก็คืออยู่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ก็มีคุณปู่คุณย่าเป็นคนเลี้ยงกับผมมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยแหละครับ ส่งตั้งแต่อนุบาลจนตอนนี้ก็ปริญญาตรีแล้วนะครับ ก็ท่านก็ยังส่งอยู่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับที่ท่านจะทำได้ เท่านี้มันก็รู้สึกว่าเกินกำลังของท่านมากเกินแล้วนะครับ แต่เมื่อท่านอยากให้เราอยากได้เรียน ผมก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับ สำหรับครอบครัวของผมนะครับ ก็มีกันสามคน ก็คือปู่ย่าแล้วก็ผมนะครับ อ่า ผมบอกก่อนว่าเมื่อก่อนผมก็มีความรู้สึกว่าทำไมครอบครัวแต่ละครอบครัวมีไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีครบ บางคนอาจจะมีไม่ครบ แต่ตอนแรกๆกับผมก็รู้สึกว่ามันขาด มันก็แบบต้องการเหมือนคนอื่น แต่เมื่อโตขึ้นกับผมไม่ได้รู้สึกว่าพ่อแม่มันก็ อ่า อาจจะมีเหตุผลของท่านที่อาจจะไม่ได้เลี้ยงเรามา แต่ใครจะมีบุญคุณเท่ากับคนที่เลี้ยงเรามาครับ อ่า ผมคิดว่าการที่ได้ถ่ายรูปกับครอบครัวคือการที่ได้ อ่า ได้กลับมาถ่ายรูปได้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง อ่า แต่ผมนะครับก็รู้สึกว่าการที่มีครอบครัวไม่เหมือนคนอื่น ไม่ได้แปลว่าเราจะขาดความอบอุ่นหรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าท่านทั้งสองคนก็ให้ความอบอุ่นอย่างเต็มที่ให้ทุกอย่างเท่าที่ท่านสองคนจะหามาได้นะครับ กับผมก็มีความรู้สึกว่าขอบคุณท่านมากๆที่ อ่า ให้ผมได้เรียนจนถึงตอนนี้ อืม กระผมก็ ไม่ได้ต้องการอะไรอีก นอกจาก คำขอบคุณแค่นั้น กระผมแค่อยากขอบคุณท่านที่ช่วยเลี้ยงผมมา บางทีผมอาจจะ ไม่ได้เรียนจนจบม หก หรือว่าเรียนจน ขึ้นปริญญาตรีก็ได้ครับ ถ้าท่านสองคนไม่เลี้ยง ก็เป็นการถ่ายภาพครอบครัว แล้วก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามันก็รู้สึกดีนะครับ แล้วก็ อ่า ได้มีรูปเก็บไว้ดูยามที่ อ่า เผื่อไม่ได้ถ่ายอีกครับ ครับ สำหรับ อ่า ในรายวิชานี้นะครับ ก็คือจะมีอีกหนึ่งหัวข้อที่อาจารย์ให้ผมเลือกนะครับ ผมก็ได้เลือกเป็นขอทานนะครับ กับผมนะครับ ตอนแรกจะเลือก อ่า จะเลือกเป็นคนขายพวงมาลัยนะครับ แต่ว่า กับผมชอบ เหมือนขายพวงมาลัย อนาคตกับผมอาจจะได้ทำก็ได้ แต่ว่าเหมือนเป็นขอทาน กับผมแบบ มันก็ครั้งหนึ่งในชีวิตอะเนาะ ก็เลยเลือกเป็นขอทานนะครับ ก็ผมเลือกสถานที่ก็คือ อ่า เลือกริมน้ำนะครับ ตอนกับผมแต่งตัวไปก็มีเพื่อนอีกหลายคนด้วยนะครับที่ไป ก็ไม่ได้ไปคนเดียว ก็ผมมีความรู้สึกว่า ทำไมคนต้องตัดสินจากภายนอก อ่า บางคนนะครับเขาก็มองเหยียดกับผม มองเหยียด มองแบบเหมือนไม่เคยมอง หรือว่าแบบมองเป็นตัวประหลาด ผมก็มีความรู้สึกว่า เออ ทำไมเขาต้องมองแบบนั้น เราก็คนคนหนึ่ง ทำไมต้องมองเป็นตัวประหลาด ทั้งที่ เราแค่ มา อ่า ทำในรายวิชานะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ตอนกับผมไปก็มีทั้งคนมากมายเดินกันนะครับ แล้วก็มีคนพูดกันเสียงดัง บางคนก็สนใจว่า เออ ทำไมกับผมมาทำแบบนี้ ทำไม อ่า ถึงมานอนอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างนั้น บางคนเขาก็ไม่ได้สนใจ บางคนเขาก็ เอ็นดูให้ตังค์บ้าง อะไรแบบนี้ ก็หยอดให้ ก็จะมีแบบลุงๆมาถามว่า เออ ทำอะไรกัน อะไรแบบนี้ บางคนก็ใจดี แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ใจดีเหมือนทุกคน เหมือนกับเราว่าอยากตัดสินคนจากภาย ภายนอกนะครับ ผมก็เลยว่า อ่า งั้น เมื่อคนเหมือนกันทำไมเราต้องตัดสินจากคนภายนอก เหมือนเขาอาจบางคนอาจจะดูเหมือนโหดร้าย แต่จริงๆเขาอาจจะใจดีกว่าที่คิด บางคนเขาอาจจะดูน่ารักหรือว่าดู friendly แต่บางคนเขาอาจจะแรงกว่าที่คิด งั้นเราอย่าตัดสินคนจากภายนอก เราควรจะ อ่า ได้รู้จักเขาก่อนนะครับ แล้วก็การเป็นขอทานในครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้กับผมได้มีความรู้สึกหลากหลายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีคนเกลียด มีคนมองแรง มีคนใจดีด้วย มีคนคุยด้วย มีคนให้ของ กับผมก็เป็นไปได้ก็อย่าไปเป็นดีกว่านะครับ ขอทาน สำหรับผมก็ อ่า บอกความรู้สึกไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ขอบคุณครับ